มสองอมสอ้ง
โอ สอง สองสิบ เริ่ม ทุกคนโดน คนเหยียบ โดน เปิดลิปปอนประตูน่ะไม่ได้ล็อก
ทำไมไม่มีทุกคนโดนเลยวะ
เก้าเออ
น่าจะคนใช้โดนเนาะพี่ยังอะ
ข้าวผัดหมดแล้วป่ะ
ยัง
ทำไมไม่เอาข้าวผัดมา โอ้บอกควย
เอามาให้
ทอยดับเบิล เอาแปด
แล้วมันบอก
ปอนเอาไปเปลี่ยนเอาข้าวผัด
ถ้าไม่เปลี่ยนมันตักถ้าไม่เปลี่ยนมันมันบอกว่ามันจะกินนำมันว่า
โอ้บอกควยเอ้ย ล้มละลายไปซะ
ห้าเอ็ม
เฮ้ย น้องผมนี่โคตรนิสัยไม่ดีเลยใช้ก็ไม่ได้วัติโถ อ่ะแม่งเงิน ห้าเอ็ม ไม่มีตังค์ซื้อนี่กูหา ทอยดับเบิลไป อ่ะสาม ห้าเจ็ดโอ้เคียเอ้ย ห้าเจ็ดแม่งเมืองมันโคตรเยอะอะ ระยองเหรอ
พระอภัยมณีเป่าปีให้ควายฟัง
นี่ โอ้ยเมืองเทศกาลกูไม่
พระอภัยมณีเป่าปีให้ควายฟัง
ตากูละโอ้รถไฟ
ตากูแล้ว
เก้าอุดรซื้ออุดร นี่
เปลี่ยนมาร์คแม่งมีแต่อันที่เป็นไปได้
ที่หนึ่งโดนโอ้ห่วยจริงๆ อ๋อโดนตัดไฟ
เหยียบก็ไม่เป็นไรวะ
แปดเก้า อะไร ย้ายไปคุกซะไปไปคุกไป แปด
ใจใจส้นตีน กูแก่
ไปคุกไปมึงอะไปไปไปคุกไป เก้า โอ้ยได้ป้องกันเมืองเงี้ย เจ็ด โอ้ได้ได้ลบได้ลบ เยี่ยมน้องรัก ใช้ได้แล้ว
ลบวี ลบวีเลย
อืม อือหือ
ก้อยก้อยแน่นอน
ก็จริงๆด้วยอือหือ โอ้ยังรอดยังรอด
เฉียดตายแล้ว
<laughs> ข้าวแบบ
ยังอีกสองตา
เออ ฮะจะจบแล้ว
ตกแล้วพี่
โอ้ย
จบแล้วก็ พบลงไป
โอ้ยตรงนี้มันซื้อไม่ได้ต้องไปซื้อเชียงใหม่ไหม นั่นสิ
ไอ้เสือ
ใช้ ซื้อต่อ สร้างแลนด์มาร์คนี่
มึงอย่าขยี้ ทำไมไม่ตกสุพรรณเนาะเมื่อกี้เนาะ
อืม จัน นี่สร้างอีกห้า สร้างสองทีละแลนด์มาร์ค
สร้าง สร้างแลนด์มาร์คไอ้เสือ
อือหือ
แลนด์มาร์คอย่างว่าของมันสอง
สิบสองสองสามหนึ่งสองสามมันเท่ากัน เจ็ด จ่ายตังมา เยี่ยม ตรงนี้นี่ ไม่ได้ แผ่นดินไหว
การโจมตี
นี่กัน เอามีการ์ดป้องกันด้วยนี่หว่าลืม นั่นตกที่กูวะ เฮียจริง
สร้างแลนด์มาร์ค
หกไม่เป็นไร
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
เฮ้ยเวียง
มันไม่ตกที่กูได้เลย
แลน แลนด์มาร์คเวียงเป็นไดโนเสาร์
ห้า
กระเป๋าชี
โอ้แลนด์มาร์คเป็นไดโนเสาร์
กระเป๋าสี่
นี่เอาตังมา
หนึ่งเอ็ม
อโลฮามันมี
ไม่ซื้อต่อ
ห้าสิบ
ไม่กล้าซื้อเหรอลูกพี่อ่ะ
ซื้อแลนด์มาร์คไม่ได้ด้วยเยี่ยม
พลิกเกมแม่งเงินเต็มเลย
อืม
เสียงดวงแบง
แลนด์มาร์คหนึ่งหนึ่งสอง สามสี่ห้า สี่
ห้อง
โอ้โหหกแล้ว สิบสองอือหือ เฮ้ย ตรงนี้แพ้แน่เลย
เจ็บเฉยเลยอีกสาวสร้างแรงมา
แลนด์มาร์คแล้วอีกสามรอบจบ no เจ็ดตกที่กูตกที่กูตกที่กู อ่างทองแล้วสอง โคตรพ่อมึง
โอ้พอง
โอ้ยไม่ตกที่กูวะ
เฮ้ย แย่งโอเค เดี๋ยวตกตกตกเจ็ด
เจ็ด
สอง
คูณสอง เจ็ดไม่ แพ้
บ้าจริง ดวงไม่ดีซะเลยวันเนี้ย
ใช่ดวงไม่ดีเลย อ๋อสัญญาณเอ็กโป โอ้ ไป กูอัดไปกี่ กูอัดไปกี่รอบประหยัด
อ่ะรอบที่สี่รอบสุดท้ายยัง เออ
เอาอีกรอบสุดท้าย
ห้องเดียวเออรอบสุดท้ายก่อน รอบที่สี่
แห่งทีม อ่าพักก่อนรอโค้ดก่อนโอเคครับมาต่อกันเลยฮะ
สุดท้ายกูยังไม่เชื่อเว้ย
อันนี้ก็อือหือเออ
อันสุดท้ายไปไม่เชื่อเกมเลย
เยี่ยม อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย ที่เท่าไหร่ที่สอง
อ่ะเห็นไหมอันสุดท้ายอันที่หนึ่ง สองอ่ะดีแล้ว
สอง อืมนำนำนำ
สุดยอดไปเลย
กินข้าวผัด แม่ทำโคตรอร่อยบอกตรง ห้าโอ้โหนครวัดไป อือหือ แปดโอ้โคตรดวงสวย
เขาคุก
สิบสอง
ระบบ
แปด อือหือ อือหือ
ที่ไม่มีที่มีสองที่
หลบหนี หก นี่โบสถ์แห่งไฟ และคูปองด้วย งำงำงำ งำ โอ้ หาแปด หาแปด โอ้ หาเก้าพรแห่งเทพ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการค่ะ เริ่มใช้พรแห่งเทพ
ใช้พรแห่งเทพ เท่าไหร่โอ้สองร้อยสี่สิบเอง ทั้งหมด ห้าสี่โอ้
ทำไมไม่สามวะ
เมืองบาดาล
เสียง
เออมันไม่สามวะ สิบสอง ตกลง
กรุณาเลือกพื้นที่ที่ต้องการค่ะ
พรแห่งเทพ
ตาฉันล่ะ
ตาฉันละ ห้าเยี่ยม ห้าเจ็ด หนึ่งห้าเก้าเจ็ดโอ้ตังค์มันเยอะแล้วเว้ย ตึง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  กินน้ำแบบ ทะเลทราย เหลือ หก โอ้คูณหก ตกทีนี่มีเฮ ห้าหก นี่นี่
ทำไมไม่ได้ double วะ
เนาะน่าจะได้โมไออ่ะโอ้อยากได้ หนึ่ง สอง สามโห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 
เดี๋ยว
แปด double ขัดแตกถุย double ได้ถอยครั้งเจ็ด นี่ คูณสอง อืมห้าสาม ห้า อะไร โอเบลิสเหรอ เออ เอาช่างมาเถอะ โอเบลิสช่างแม่งเถอะ จ่ายตังค์ จ่ายตังค์มา โอ้ล่ะล่ะ
ซื้อไหม
อืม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 ดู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  อืมอืมดู ดู
หอดละ
บอก โอ้ไปซื้อไปดีกว่าตรงนี้ งานต้องโดโยนโยนดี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  ห้าสี่
อืม
ห้าเจ็ด วาย สองร้อยหกสิบบาท
แค่เสียโทร
อือหือ
โทรศัพท์พี่ยังก็บอกเสีย
ทำไปให้หน่อย